การผจญภัยของเจ้าแมวน้อยโบโบและรุ้งวิเศษ
ฝนเพิ่งหยุดตก หมู่บ้านเงียบสงบ โบโบ แมวน้อยขี้สงสัย แหงนมองท้องฟ้า เขาเห็นแสงแดดแรก และเชื่อว่า รุ้งวิเศษกำลังจะปรากฏ
เช้าวันใหม่เริ่มต้นขึ้น โบโบสะพายกระเป๋าใบเล็กออกเดินทางตามหารุ้งวิเศษ หัวใจของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความกล้า กลางป่าใหญ่ โบโบได้พบเพื่อนใหม่ หมีมี่กระต่ายขาว และปิ๊กปิ๊กนกน้อย พวกเขาหัวเราะช่วยกันเก็บผลไม้ และกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน เมื่อถึงยอดเขา รุ้งกินน้ำสีสวยก็ปรากฏบนฟ้า โบโบและเพื่อนๆ ยิ้มกว้าง พวกเขารู้แล้วว่า ความสุขอยู่ตรงนี้เอง ในมิตรภาพและรอยยิ้มของกันและกัน พวกเขาหัวเราะช่วยกันเก็บผลไม้และกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน โบโบและเพื่อนๆ กลับถึงบ้านพร้อมดอกไม้จากยอดเขา ทุกคนในหมู่บ้านยิ้มอย่างมีความสุข รุ้งเล็กๆ ปรากฏอีกครั้งบนท้องฟ้า พร้อมเสียงหัวเราะอบอุ่น โบโบ แมวน้อยขี้สงสัย ออกเดินทางตามหารุ้งวิเศษ ที่เชื่อว่าจะทำให้ทุกคนในหมู่บ้านยิ้มได้อีกครั้ง หลังจากฝนหยุดตกมาหลายวัน ระหว่างทาง โบโบได้พบเพื่อนใหม่มากมาย และเรียนรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายรุ้ง แต่อยู่ในน้ำใจที่แบ่งปันให้กัน